ทีนแต่ละวัน7 วันนี่คือแน่นเอียดเนี่ยแบ่งเวลายังไงครับถ่ายทุกวันไหมครับ
โอ้โห จริงๆ ทุกวันนี้ก็ยินชิลมากเลยนะกุ้งอะยังเป็นสายชิลอยู่เลยค่ะทำชิลมากทุกวันนี้คือตื่นเช้ามานะ สิ่งที่กุ้งจะทำก่อนเลยคือเรื่องของวิธีคิด
ครับ
mindset กุ้งแบบฟังหนักมาก ฟังวิธีคิด ฟังคนสำเร็จต้องตอกย้ำตัวเองมันคือการ motivate ตัวเองให้เรามีพลังต่อไปให้เรามีวิธีคิดที่ถูกต้องและแน่นกุ้งก็จะฟังช่วงเช้าเรื่องการเงินเรื่องอะไรพวกนี้ค่ะ พัฒนาตัวเองช่วงเช้ากุ้งจะมีถ่าย footage ถ่ายแบบว่าคลิปไว้นะคะแล้วก็จะมานั่งตัดต่อตอนช่วงบ่ายๆแล้วก็จริงๆพยายามจะเริ่มออกกำลังกายอะไรด้วยแบบสูตรคนสำเร็จเลยที่เขาทำแต่ยังทำไม่ได้นะคะหลักๆเริ่มการพัฒนาตัวเองแต่บ่ายเนี่ยจะเป็นเริ่มถ่ายคลิปแล้วถ่ายคลิปตัดต่อจะไปอยู่ช่วงบ่าย part บ่ายแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนค่ะเอาจริงไม่ค่อยได้มีนัดไม่ค่อยออกไปไหนก็จะอยู่อย่างเงี้
อยู่บ้าน
ยเย็นๆมาก็พอเลิกหรือบางทีก็ยาวไปจนถึงกลางคืนเหมือนกันนะคะแต่เดี๋ยวนี้คือจะเริ่มแล้วว่าเราจะพยายามไม่ทั้งวันเมื่อก่อนนะต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนนะแทบจะแบบตั้งแต่ตื่นเช้าจนนอนนะคะอยู่กับ TikTok แต่เดี๋ยวนี้พยายามไม่ขนาดนั้นแต่ก็ยังทำไม่ได้ 100% นะคะ